ทุกอย่างสีม่วง ขนมสีม่วง ไอติมสีม่วง มันม่วงสีม่วง เยลลี่เสียบไม้สีม่วง นี่มันคือองุ่นหรือเปล่านะ หน้าตามันแปลกๆ ทุกคนดูนี่ หน้ามันเหมือนทุงทุงไหมดูสิ ทุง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 สาวฮูลาดูสิ เหมือนมากเลยอ่ะ นี่ นี่มันเหมือนลิปสติกเลยอ่ะ ใส่นิ้วแบบนี้ดูสิ โคล่า ถ้ากินไม่หมดก็เก็บไว้กินนะ ติ๊งๆนี่คือไม้กวาดจินนี่ มีใครเคยเห็นหรือบ้าง อาจจะเป็นไม้ถูพื้นก็ได้ ลองกินอันนี้ก่อน อืมองุ่นอร่อย อืม อืม นี่น่ารักจังเลย อืม อืม หอยทาก อืม อืม
Yummy! Wow.
กัมมี่ลูกโลก อืมหอม สีฟ้า นี่มันเรนโบว์ลูกโลกจะตกลงไปในหลุมเรนโบว์ ว้าว ดูสิคิตตี้น่ารักไหม อุ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ ไม่กล้ากินเลยอ่ะ น้องน่ารักเกินไป กินดีไหมนะ
哎呦我的妈！
อืม นี่เลยทุกคนดูสิ นี่คือน้ำจิ้มเป็นอมยิ้ม แกะกันเลยใครเคยกินแล้วบ้าง นี่เลย ปิดได้ด้วยนะ ถ้ากินไม่หมด เปิดออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม ว้าว อืมเปรี้ยว อร่อยสะใจเลย